สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำไอเทมสำหรับหน้าร้อนกันนะคะ ทุกวันนี้นะคะก็เป็นหน้าร้อนนะคะ แดดเมืองไทยค่อนข้างแรงมากๆเลย แสงแดดนะคะก็จะเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างเม็ดสีบนใบหน้าเราได้นะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าการเกิดเม็ดสีบนใบหน้าของเราเกิดขึ้นได้ยังไง ปกตินะคะ ผิวหนังของเราแบ่งออกด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ชั้นแรกนะคะ ชั้นบนสุด ซึ่งจะเป็นชั้นหนังของหนังกำพร้านะคะ ชั้นถัดมาจะเป็นชั้นของหนังแท้ ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชั้นของไขมันนะคะ ซึ่ง ตัวเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดสีนะคะ ที่เรียกว่าเมลาโนไซต์นะคะ จะอยู่ที่ชั้นหนังกำพร้าส่วนล่างสุดนะคะ ซึ่งจะผลิตเม็ดสีเมลานินขึ้นมานะคะ ซึ่งการที่จะสร้างเม็ดสีเมลานินขึ้นมาได้นะคะ จะต้องอาศัยเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ที่จะช่วยทำให้เกิดเม็ดสีขึ้นมา เมื่อเม็ดสีสร้างขึ้นก็จะถูกผลักดันขึ้นไปที่บนชั้นบนสุดของผิวหนังของเรานะคะ ก็คือบนสุดของผิวหนังกำพร้านะคะ จะเกิดจุดด่างดำบนใบหน้าของเราขึ้นได้นะคะ ค่ะสำหรับเฟิร์นนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของจุดด่างดำเป็นคนผิวแห้งก็ผิวแพ้ง่ายนะคะเฟิร์นนะคะก็มองหาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้เฟิร์นได้นะคะ ซึ่งแบรนด์หนึ่งนะคะที่เฟิร์นเลือกใช้ตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ไว้วางใจนะคะ ก็คือแบรนด์ Eucerin นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ก็คือ Ultrawhite+ Spotless นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะชอบมาก ๆ เลยก็คือมันมีทั้ง Thiamidol ซึ่งจะช่วยลดจุดด่างดำแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ ตัว Thiamidol นะคะจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งตัวเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ซึ่งจะเป็นเอนไซม์ที่ทำให้เกิดการสร้างของเม็ดสีขึ้นได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำให้กับผิวโดยผสมสาร
ไฮยาลูรอนเข้าไปด้วยนะ
ค่ะสำหรับวิธีใช้ Eucerin Ultrawhite+ Spotless Double Booster Serum นะคะ ซึ่งจะใช้หลังจากที่เราล้างหน้ามาแล้วเลยนะคะ ซึ่งลักษณะเนื้อก็จะเป็นเซรั่มเนื้อใส ใสแบบนี้นะคะ สามารถทาไปที่บนใบหน้าได้เลย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับเฟิร์นมากเลยเพราะว่ามันผสมตัวไฮยาลูรอน แล้วก็มีไทอะมิดอลนะคะ ที่จะช่วย ลดพวกกระหรือว่าจุดด่างดำบนใบหน้าได้นะคะ ตัวที่ 2 ที่จะใช้นะคะจะเป็น Eucerin Ultrawhite+ Spotless Day SPF 30 นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะเนื้อสีขาวนะคะ เป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ สีขาวก็เราจะทาหลังจากที่ใช้ตัวเซรั่มตัวแรกไปแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นพิเศษนิดนึงจะมีตัวผสม SPF ช่วยปกป้องแสงแดดได้ด้วยค่ะสำหรับกลางคืนนะคะก็จะใช้ตัว Eucerin Ultrawhite+ Spotless ตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษก็คือจะเพิ่มตัวนอกจาก Thiamidol แล้ว ซึ่งจะมีผสมตัว Dexpanthenol นะคะ หรือว่าวิตามิน B5 นะคะ ซึ่งจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวและบำรุงผิวในช่วงที่เรานอนหลับได้นะเฟิร์นนะคะก็จะทดลองใช้ครบ 2 สัปดาห์แล้วก็ 4 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็จะมาแสดงผล ในการใช้ให้เพื่อนๆได้ติดตามในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่มีปัญหาในเรื่องกระฝ้าหรือว่าจุดด่างดำนะคะ หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ไหนแล้วเห็นผลนะคะ ก็สามารถมาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์นี้ด้านล่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ